มาเรามารีวิวเข้ามาอีกหนึ่งคันดีกว่าคันนี้สีดำมีลายด้วยนี่ มีลายแลบเป็นแลบแฮะเป็นแลบสีนะไม่ใช่สติกเกอร์เมื่อกี้เรียนรูปมีรอยขรุขระเลย เดี๋ยวมารีวิวคันนี้กันดีกว่าครับ มาครับมาเจอคันนี้ดีกว่าเนาะHINO S700 เครื่อง E3C เกียร์ธรรมดายูโร5ยูโร5เนี่ยจะมี AdBlue มาละ เห็นไหมครับถัง AdBlue จะอยู่ตรงนี้ นี่ ถัง AdBlue อยู่นี่ เนาะแล้วก็ ในหัวให้ดูที่เป็นลายก่อนนี่ ลายเขา เนี่ยจะเป็น หรือเป็นสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์เปล่า นี่ไหนดูสินี่ โฟกัสไหม กดโฟกัสก่อน นี่ เป็นสติกเกอร์หรือสีวะ อาจจะ เป็นสติกเกอร์ อ๋อเป็นสติกเกอร์แฮะไม่ใช่แลบลายนะ ลายมีอยู่ตรงทั้งประตู แก้มนะแล้วก็ตัวกระจัง นี่กระจังไล่ไป ไล่ไปเลย เป็นแลบมาเลย เนาะ นี่ ด้านหลังมีไหมไม่รู้ ดูกัน ด้านหลังไม่ได้แลบนะแต่หัวก็ไม่ได้ผุไม่ได้อะไร ตัวยูโร5ก็จะเป็นเทอร์โบไฟฟ้าหมดละ นี่ เกียร์ก็มาเป็นเกียร์ธรรมดา คัสซี่ก็กลางๆเนาะกลางๆพอใช้ได้ไม่ได้เลี่ยมกริบแต่ก็โอเคมีเป็นเฉพาะด้านบนเนาะ มีเฉพาะด้านบนสามารถปั่นเก็บพ่นได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับช่วงล่างด้านหน้านะครับสำหรับคันนี้ก็มาเป็นช่วงล่างแหนบ สำหรับด้านหลังก็มาเป็นช่วงล่างที่เป็นถุงลม2เพลา หลายคนค่อนข้างกังวลเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้เกี่ยวกับพวกรถญี่ปุ่นที่เป็นช่วงล่างถุงลมเนี่ย ถามว่าในประเทศไทยเนี่ยสามารถใช้งานได้ไหมเนาะ ส่วนตัวผมบอกว่าในใช้งานในตามกฎหมายปกติ30ตันเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแต่สำหรับเรื่องการแบกน้ำหนักเกินเนี่ยอาจจะต้องดูแลรักษามันนิดนึงเนาะแต่ยังไงก็แล้วแต่ในช่วงล่างที่เป็นถุงลมเนี่ยมันไม่สามารถอยู่ได้นานเท่าแหนบอยู่ละเนาะตัวแหนบเนี่ยเขาจะทนกว่าตัวถุงลมแบบเนี้ยอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยในสเปคพื้นฐานแบบนี้เลยนะ สเปคความยาวเท่านี้เลยเนี่ยเป็น12ล้อแท่นเตี้ยเลยเนี่ยในมาตรกฎหมายญี่ปุ่นเนี่ยเขาบรรทุกให้อยู่25ตันเนาะสำหรับใครที่ใช้การบรรทุกทั้งคันเนี่ยไม่ถึง25ตันเนี่ยผมกล้าเคลมว่าแน่นอน 100% ว่าใช้ได้เพราะคุณใช้ตามมาตรฐานของประเทศญี่ปุ่นเนาะแต่ใน30ตันในบ้านเราก็สามารถใช้ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็มีลูกค้าผมใช้งานอยู่ปกติทั่วไปนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นแต่สำหรับคนที่ใส่น้ำหนักเกินอาจจะต้องดูกันนิดนึงเนาะ หรืออาจจะเปลี่ยนช่วงล่างหลังไปเป็นแหนบถ้าใครมีโอกาสที่จะบรรทุกเกินใน ไซต์งานที่อยู่ภายในอะไรอย่างเงี้ยต้องย้ายกันภายในน้ำหนักเกินเนี่ยอาจจะดูเป็นแหนบไปแทนจะดีกว่าเนาะ ถังน้ำมันได้มาเป็นถังแบบนี้เลย300 ลิตร น่าจะได้300 ลิตรเนาะ โดยรวมมีนี่ด้วยมีนี่มา นี่ ตัวสะท้อนเรืองแสงเนาะตัวเรืองแสงใส่กับตัวน็อตล้อบางทีก็จะมีติดมาบ้างเนาะแต่ไม่ค่อยติดมาหรอก เอาไว้ใส่กับครอบล้อเนี่ยใส่ไว้เพื่อเวลากลางคืนเนี่ยจะได้ช่วยเรืองแสง เหมือนกับตัวสติกเกอร์เนี่ยที่บ้านเราเขาเริ่มให้ติดกับตามตัวหัวตัวกระบะเพื่อช่วยในเรื่องของความปลอดภัย โอ้เรามาดูภายในกันต่อเนาะอาจจะมืดนิดนึงเดี๋ยวผมเปิดเป็นตัวของ ไฟฉายเนาะนี่ ไฟฉายของโทรศัพท์ดูนี่ภายในก็เป็นยูโร5สีดำละมาเป็นเกียร์ธรรมดานี่เกียร์ธรรมดา ปึ๊บ ภายในก็มีอุปกรณ์อันนี้ติดอะไรมาก่อนก็ไม่รู้เนาะ ภายในนี่ สีดำ อันนี้ อาจจะยังทำความสะอาดไม่เสร็จ แล้วก็มาเป็นยูโร5โอ้มีเงาเนาะจอจะเป็นจอกลางก็จะเป็นดิจิตอลละ เนาะ นี่ เกะข้างบนก็มาครบนะครับอันนี้อาจจะยังไม่ได้รื้อเก็บให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวต้องมารื้อเก็บอีกทีหนึ่ง มีสเปรย์อะไรด้วยนี่สเปรย์อะไรเดี๋ยว ดูชึบ น่าจะสเปรย์ล้างกระจกล้างรถอะไรสักอย่างนี่คาเมด เป็น ภาษาญี่ปุ่นเลยนี่ นี่ ใครอ่านออกลองอ่านดูนะครับนี่ ไปกันต่อเนาะ นี่ตัวรีโมทก็นี่ เหมือนกันครับถ้าตัวที่เป็นถุงลมก็จะมีรีโมทเหมือนกันหมดเนาะตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้าได้ด้วยนี่มีตัวปรับกระจกอยู่นี่ แบบรถทั่วไปนะก็จะโชว์เหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้ก็ได้ขากระจกไฟฟ้า แล้วก็มี กระจกโครเมียมเนาะ นี่มีอะไรด้วยนี่ น่าจะเป็นเอาไว้เช็คระยะของตัวศูนย์หรือเปล่า อันนี้ R6 น่าจะเป็นตัวปีเขา R6 ตรงนี้เป็นปี เนาะ ถ้า SOS เนาะติดต่อฉุกเฉิน 365 วัน 24 ชั่วโมงที่เบอร์นี้ถ้าอยู่ประเทศญี่ปุ่น มีกุญแจมีอะไรด้วยนี่กุญแจ มีเครื่องรางเรียกเครื่องรางของญี่ปุ่น อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับตัวนี้ไม่ได้กุญแจสำรองมีกุญแจแค่ดอกเดียวเนาะ ตัววงพวงมาลัยก็ ใช้ได้สวยอยู่สวยอยู่ แล้วก็สติ๊กเกอร์ Air Loop ทำไมมาติดแอบอยู่ตรงนี้ <laughs> เนี่ยมีติดแอบอยู่ ซื้อใหม่นี่หลายหลายหลายร้อยเลยเนี่ยสติกเกอร์แบตแอร์ลูปเนี่ย เอามาติดเล่นเฉยเลยน่าจะติดตัวรถมาเนาะแล้วเขาก็เอามาติดในตัวกระบะเขา วิทยุไม่อยู่แล้ว วิทยุหายไปแล้ว ไม่มีอะไรก็โดยรวมภายในก็ประมาณนี้เนาะสำหรับถ้าใครอยาก ใช้ตัวนี้ก็ ลองติดต่อกันได้นะครับ สำหรับคันนี้เนาะก็อาจจะต้องขอโทษทางคนดูนิดนึงเนาะเพราะ เรามาถ่ายกันช่วงเย็นนิดนึงเนาะก็เลย ไม่ค่อยจะเห็นภายในกันเท่าไหร่เนาะก็ ถ้าใครอยากจะมาดูนี่ร้านผมอยู่ที่นครปฐมเนาะสำหรับคันนี้ก็ยังดีเนาะได้พวกชุดแต่งมาโครเมียมเนี่ยมาค่อนข้างหลายชิ้นเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ใส่เพิ่มเนาะก็ โดยรวมคันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับก็ยังไงถ้าใครสนใจกับรถญี่ปุ่นนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่เฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผมขอบคุณครับ